โอเคครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้มีการอัปเดตของเกม Blood Strike นะครับวันที่ 14 ธันวาคม 2023 เราจะดูกันนะว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่นะ แต่ผมแอบเข้าไปดูแล้วแหละนิดนึงว่ามันมีอะไรบ้างผมก็เลยออกมาดูว่าประกาศเขามีอะไรอัปเดต ผมหวังว่าเขาจะอัปเดต การเปลี่ยนคีย์ลัดเปลี่ยนปุ่มใน คอมมานะเพราะว่าผมยังไม่ได้เข้าไปดูในหน้าหลักมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นของผมเป็นในผมเล่นบน PC นะฮะอันนี้ ผมไม่ได้เล่นในมือถือผมไม่รู้ว่ามือถือกับโทรศัพท์อัปเดตเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องไปลองดูอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าในโทรศัพท์ผมเล่นบอได้นะโทรศัพท์พังโอเคก็เลยมาเล่นในคอมแทนเพราะว่ามันเกมนี้มันเปิดในคอมพอดีด้วยผมไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้าง อย่างแรกนะฮะแจ้งเตือนการอัปเดตเนาะ รุ่งอรุณศรีชาติอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมหรือเปล่าใช่ไหม สวัสดีทุกท่านรุ่งอรุณศรีชาติใกล้เข้ามาแล้วเนื้อหาที่น่าตื่นเต้นมากมายกำลัง มาถึงแล้วนะจ๊ะการไล่ล่า จะเกิดขึ้นใน 14 ธันวา วันนี้เหรอ เริ่มวันนี้เลยเหรอ 14 ธันวา สี่รอยแยกน่าจะเป็นกิจกรรม แจกปืนแจก skin หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะเพราะได้รับพลัง item ทรงพลังอันนี้อะไรนะ ค้นหารอยแยกและจัดการ monster และได้รับ item ทรงพลัง เหมือน buff เหรอ buff ในเกมเหรอ แล้วก็จะมีตัวละครใหม่นาโช นาโช นาโช นาโชหรือเปล่าใช่ไหมอ่านตัวมันเพื่อ Comment ไว้ด้านล่างด้วยนะจ๊ะ กำลังเปิดตัวในวันที่ 15แสดงอ๋อมี ตัวละครใหม่มาวันพรุ่งนี้แต่ไม่รู้ว่าจะขายเป็นเงินหรือเป็นแบบ ใน Battle Pass เหมือนตัวน้ำแข็งอะชื่ออะไรนะจำไม่ได้ โอเคแล้วก็คริสตัลเลือดอะไรคริสตัลเลือดคริสตัลเลือดเหรอเป็น item drop หรอหรือว่าเป็นกิจกรรมน่าจะอันนี้จะเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับเดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้จะมีตัวละครใหม่เข้ามาแบบไหนเดี๋ยวเรามารีวิวตัวละครกันเนาะ อันนี้ผมไม่ได้มาอ่านก่อนเลยเนี่ยผมเข้ามาผมก็อ่านเลยผมเปิดเกมปุ๊บเอ้าอัปเดตนี่อัดเลยมาแบบสดๆดนๆเลยอย่างนี้แหละ เราแบบนางงานสุดๆโอเคต่อไปเป็น skin ระดับ ultra นะมี skill ระดับ ultra เข้ามาด้วยฮะ ใหม่ จะพร้อมให้ใช้งานวันที่อ๋อ skin ultra จะเข้ามาวันที่ 16แต่ไม่รู้ว่า skin ของอะไร มีแล้วแบบไอ้นี่เหรอ สนุกไปกับการสุ่ม10ครั้งเพียง1โอ้โห30 บาทเลยนะ <laughs> 30 บาทเลยนะ แต่ก็ถือว่าโอเค ช่วงเปิดตัวเดี๋ยวเรามาดูกันว่า16วันที่16นี้จะมีกาชาอะไรให้เราเปิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็น part เนาะ part ล่าสุด part ในล่าสุดเส้นทางแห่งเปลวไฟ นี่เป็นไงชื่อเท่ซะด้วยเส้นทางแห่งเปลวไฟ จะพร้อมในวันที่ 15 ก็คือพรุ่งนี้ อัปเดต part ของคุณเพื่อปลดล็อกตัวละคร ใหม่ล่า อ๋อ นี่ไงมาแบบ Battle Pass จริงๆด้วย มาแบบ pass เหมือนตัวหิมะเลย แล้วก็อุปกรณ์เสริม อะไรอะล็อกฟรี คืออะไรอะซื้อ pass รี Elite อ๋อ ก็คือซื้อ pass อันใหญ่เหรอ เราจะสามารถรับ skin สำหรับ URB เราซื้อ pass ทีเดียวปุ๊บเราก็จะได้อุปกรณ์มา อุปกรณ์พิเศษนะเรามาคุยกันเรื่องตัวละครมากดีกว่า ข้าม part ไปเลยเดี๋ยว รอมาดูพรุ่งนี้ part ว่ามีอะไร ตัวละครใหม่นาโช จะเสกกำแพงจากเปลวไฟนรกที่สามารถบังคับการมองเห็นของศัตรูและทำให้ศัตรูที่เดินผ่านเข้ามาตาบอดไปชั่วขณะ skill passive ของนาโช ดวงตาสำนึกผิดเย็ดเข้ดวงตาสำนึกผิด จะสามารถตรวจจับศัตรูที่มี HP ต่ำที่อยู่ใกล้ๆ ก็เหมือนแบบว่าถ้าสมมุติเราเลือดไม่ถึง 10% แล้วเราเดินเข้าไปแบบโดนสะกิดนิดนึงปุ๊บมันก็จะโชว์ตัวขึ้นมาอย่างนี้เลยล่ะ อาจจะเป็นไปได้ เดี๋ยวลองมาดูนะว่า skill ไม่ใช่สิ ตัวละคร พรุ่งนี้จะ skill มีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองมาอ่านกันเนาะ เข้าส่วนอุปกรณ์เสริมนะฮะ G-Lock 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 คู่คือ สามารถ สร้าง damage 2 เท่า สามารถ รับได้จากการอัพเลเวล All Part หรือการอัปเกรด G-Lock พร้อมสัมผัสได้เลยว่า G-Lock อ๋อ ก็คือจานกระสุนเหรอ จะอัพจานกระสุนเข้ามา 40 นัดอย่างนี้เหรอ ปลดล็อกที่เลเวล 35 เพื่อเพิ่มพลังการยิงที่มหาศาล น่าสนใจ มีอุปกรณ์แต่งเข้ามาด้วย อันนี้ผมยังไม่เห็นการในนี้เลยนะเนี่ย การปรับปรุง อ๋อ นี่ไงวิธีการปรับปรุงกับอาวุธอยู่ด้านล่าง โอเค เรามาดูต่อดีกว่า อัปเดตการแข่งขันนะฮะ การแข่งขันแบบทีมซีซั่น1จะสิ้นสุดลง ในตอนท้ายของวันที่ 14 ธันวาโอ้โห เนี่ยผมจะขึ้น ผมพยายามจะขึ้นให้ได้ถึง ต่ำๆก็คือปรมาจารย์ก็ได้ แรงม่วงอ่ะ อยากถึงเหมือนกันนะ แต่แบบ หาห้องนานมาก จะทำคลิปก็ลงก็ นานมาก รอแบบ 5 นาที 10 นาทีอย่างเงี้ย โอ้โห แบบเวลาเล่นแบบ โอ้โห ไม่มีจริงๆอ่ะ แบบ โอ้โห เสียดายมากเลย ว่าจะทำคอนเทนต์แบบ ลงสุดได้แค่ไหนเนาะ โอเค นั่นก็เป็นเสียดายอีกอย่างหนึ่งนะ โอเค เรามาอ่านต่อดีกว่า คว้าโอกาสสุดท้ายนี้เพื่อทำลายล้างและ ก้าวไปสู่ระดับที่สูงกว่าไปพร้อมกัน มาดูนี่ดีกว่าการปรับปรุงอาวุธโหมดประกายไฟสำหรับ MP15 ไอตัวนี้น่าจะถ้าจำไม่ผิดนี่จะเป็นลูกซองอันนั้นหรือเปล่าลูกซองธรรมดา ใช่ไหมน่าจะเป็นลูกซองธรรมดาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเข้ามาหรือยังเนาะแต่ผมเข้าไปผมยังไม่ได้ดูอะไรนะผมเห็นแค่อัปเดตเข้าหน้าเกมปุ๊บแล้วผมกดออกมาอ่านประกาศเลย เจ๋งไหมล่ะ การปรับปรุง skin ขยายเวลาของ passive ของ Nova อ๋อ Nova ก็ปรับใหม่เหรอให้ระยะการแข่งกลยุทธ์และแบบทีมจาก 5 วินาทีเป็น 10 วินาทีแต่ smoke ของ แค่ 5 วิผมก็ว่านานแล้วนะอันนี้เพิ่มมา 10 วิมัน ก็ถือว่าโอเคถ้าในแบบกลยุทธ์น่ะถือว่า มีผลมากเลยนะเพราะว่า โดนยิงล้มอย่างเงี้ยเพื่อนโดนยิง down อย่างเงี้ย5 วิอ่ะ มันหายไวเกินอ่ะแล้วพวกนั้นแบบถ้าเจอคนเซียนๆหน่อยยิงทะลุเข้า smoke มานี่แบบ แทบตายไม่แทบตายแบบตายเลย ผมแม่งโหดจริง ขึ้น legend แล้วแม่งเจอแต่พวกปีศาจ โอเคต่อไปดีกว่าการปรับปรุง gameplay นี่ถึงการปรับปรุง gameplay แล้วมีระบบเปลี่ยนอันนี้ไหมเปลี่ยนแบบปุ่มมีไหม รออยู่นะครับใน PC ผมรออยู่นะครับ การปรับปรุง gameplay นะฮะ1เพิ่มฟังก์ชันการดูตัวอย่าง skill ของส ติกเกอร์ที่ยังไม่ได้ปลดล็อก อ๋อเหมือนเรากดเข้าไปดูตัวอย่างสติกเกอร์ได้ว่าลองอย่างนี้ได้เหรอ ก็ถือว่าโอเคนะเพราะผมยังไม่ค่อยยุ่งกับสติกเกอร์เท่าไหร่แค่กดใช้อย่างเดียวเลย 2ความคล่องตัวระหว่างการสไลด์ต่อเนื่องจะลดลงอ้าวอย่างนี้ก็วิ่งช้าลงสิใช่ไหม มันจะวิ่งช้าลงเล็กน้อยแน่เลย ลอง เดี๋ยวค่อยทำแบบวิดีโอสไลด์ดูแล้วกันว่า มีหรือเปล่ามันห่างกันเยอะไหม แล้วก็3นะครับเพิ่มแอนิเมชันในการโหลดหลังจากการนับถอยหลังเกาะเกิดในโหมดแข่งกลยุทธ์ คือยังไงแอนิเมชันจะมีการ อ๋อที่มัน bug ใช่ปะ ที่แบบแอนิเมชันแบบโดดคุณทุกคนเคยเห็นไหมแบบโดดปุ๊บแล้วเป็นเส้นหยัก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 เคยมองไปท้ายอันนี้ปะ ท้ายแบบตู้โดดอะที่เรากำลังจะโดดลงมา โดดร่มหรืองูเลื้อยโอ้ซิกแซกยิ่งกว่างูอีก4นะฮะลดเวลาการคืนชีพ ลงเล็กน้อย ลดเวลาการคืนชีพลงเล็กน้อย เหมือนจะติด cooldown อย่างเงี้ยเหรอ งี้ก็โอ้โหลำบากผมมาสิพวกผมยิ่งกดเกิดโหดด้วย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปรับตัวเอาแล้วกันนี่ไงการปรับปรุงอื่นๆนี่ มีป้ายไหม มีเปลี่ยนปุ่มไหมเดี๋ยวเราดูนะ การปรับปรุงอื่นๆนะฮะ1ปรับ ตัวเซิร์ฟเวอร์อเมริกาช่วยให้ผู้เล่น Android ใช่ไหมอ่านถูกไหมเนี่ยน่าจะ Android แหละ ในอเมริกาเหนือ สหรัฐอเมริกา แคนาดา สามารถเล่นเกม Blood Strike ได้ 2. เพื่อส่งเสริมความยุติธรรมและความซื่อสัตย์ในสนามรบเราได้ปรับการคำนวณคะแนน เครดิตและบังคับใช้บทลงโทษที่รุนแรงยิ่งขึ้นสำหรับ พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โอเคนะ ไปต่อเลย ลบไอเทมป้ายชื่อ ลบไอเทมป้ายชื่อคืออย่างเนาะ ไอเทมป้ายชื่อ ลบไอเทมป้ายชื่อที่อยู่บนหัวเพื่อนปะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะว่ามีอะไร และเช่นเคยขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เราหวังว่าคุณจะสนุกกับทุกช่วงเวลาใน Blood Strike เช่นเดียวกับเรา ทีมพัฒนา Blood Strike โอเคฮะ จบการรีวิวแค่นี้ซะที่ไหนล่ะเข้าไปดูเกมกันว่ามีอะไร โอเค เราเข้ามาหน้าเกมแล้ว มันอ่ะทำไมมันไม่เหมือนที่ผมเข้ามาตอนแรกวะ โอเคเนี่ย21 วันนี่ไงรุ่งอรุณสีเลือด อุ้ย ปี90สวยมากเลย มันเป็นหัวกะโหลกอีกแล้วอ่ะ มันมีโซ่ มีแบบโชว์ไหม อ๋อ อันนี้ รับ emote แลกฟรี นี่มี emote แลกด้วย มัน login วันที่ 23 กับวันที่ 24กำหนดการซีซั่นรุ่งอรุณสีเลือดนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ โว้1 ถึง 11 เลยเหรอ อ๋อ มันจะมีอะไรไม่รู้ด้วยเนี่ย กิจกรรมอะไรไม่รู้อะ อันนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 เนาะ กิจกรรมเหมือน P90 ลากยาวเลยถึงวันที่ 11 อันนี้ล่าเลือด ล่าเลือดนี่ลากยาวเลย รุ่งอรุณสีเลือดนี่ก็ลากยาว โอเค เดี๋ยวเราไปดูในอันอื่นดีกว่าว่ามีอะไร part ยังไม่เปลี่ยนเนาะ part จะเปลี่ยนพรุ่งนี้ เราไปดูในร้านค้ากันดีกว่ามีอะไรมาไหม ก็ยังมีอันเดิมเนาะ อันนี้ก็น่าสนใจนะ สติกเกอร์ก็สวยดี อันนี้น่าจะยังไม่มา ยังไม่มีเนาะ น่าจะอัปเดตเข้ามาวันพรุ่งนี้ อันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะฮะ ถ้าพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พอดีว่าเจ็บคอสุดๆไปเลย ไม่รู้ คอเป็นอะไรไม่รู้ มีเสียงหาย แต่ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดกำลังใจด้วยนะฮะ อุ๊ย อีกอย่างนึงเกือบลืมไป เราไปดูอันนั้นดีกว่า setting ครับว่ามีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่า เราจะมาดู setting ว่ามีอะไรเปลี่ยน แต่เขาไม่เขียนอะไรก็น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยน โอเค อันนี้ก็ยังแบบ กดไม่ได้เหมือนเดิมเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละ ลาไปจริงๆแล้วนะ อันนี้รอบ2นะ โอเคฮะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันในเกมนะฮะ ถ้าเจอกันในเกมก็ทักทายกันนะฮะ ก็อย่ายิงหัวผมโยกแล้วกัน นี่ชื่อผมก็นี่เลยฮะ เจอก็แอดได้ฮะ